ให้เพิ่น
เอาเสือมาให้เพิ่น
แล้วก็น้ำ
น้ำอ๋อ
น้ำมาถวาย
เอาน้ำเอากล้วย
กล้วยนำ
กล้วยหนึ่งหวีแล้วก็น้ำแล้วก็เสือ
กล้วยหวีหนึ่ง จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นอยากใส่เสือเพิ่นหนาวบ่
เพราะว่าเห็นเขาเจ้าว่าเพิ่นบ่มีเสื้อเพิ่น
เพิ่น
ว่าเพิ่นตายเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อ
อ๋อเพิ่นบ่ได้ใส่เสือ ก็เลยเอาเสือมาให้เพิ่น
ก็เลยคิดว่า เมื่อนั้นมาขอเพิ่น
อืม
ก็เลยย่างไปบอกว่า ให้ข้อยถือกเด้อท่านถือสิซื้อเสื้อมาให้
ว่า
อ๋อ
อ๋อก็เลยได้โชคกับเพิ่น
ก็เลย ก็เลยถือกแต่ว่าถือกบ่หลายก็เลย
ทึกเลขหยังเนี่ย
เออ
50
50
50อ๋อ
ได้มองเห็นชัดๆเลยใช่ไหม50
เห็นชัดๆนี่อยู่ด้านนี้
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ป้ายอันนี้ด้วยเนี่ย
โอ้เห็นป้ายนั้นด้วย50เลย
โอ้ไปนี่จะไม่เออนี่ 50ชัดๆอ่ะ
อ๋อป้ายนั้นนำ ก็เลยเอาไปซื้อเลย
อืม
อยู่ใกล้กันไง
ครับ
โอ้โห งวดนี้มักตัวไหนงวดนี้อ่ะ
โอ้ประท่านหูคือกัน
เอาบ่
ก็ตามธูปเสี่ยงนี่แล้ว
ตาม
เอาตามถูกเสียงนี่แหละ
อีหยังถูกเสียเมื่อกี้นี่ที่
419เนาะ ใช่ไหม
914
เออ
914อ๋อ91
914
อ๋อครับครับครับ
อย่างชัดเลย
ยังชัดเลย
ชัดเลย
เห็นก็บอกว่าจุดธูปเสียงทายที่นี่มีได้แต่สองตัวเอ้ยตัวเดียวตลอดเลย แต่วันนี้มีครบฮะสองสามตัวเนาะ แปลกเนาะน่าจะมาเนาะเลขนะฮะ
เลขสวย
เดี๋ยวสวยเนาะ
เลขสวย
91
วันนี้ดีใจไม่ได้มาถวายได้มาให้เสื้อให้เพื่อนแล้ว
ค่ะโล่งแล้วได้ให้
โล่งแล้วแต่ก่อน
โล่งโล่ง
พูดว่าจะให้
มันอึดอัดบ่ อึดอัดไหมแบบยังไม่มา
เมื่อวานก็ไปหาซื้อเสื้อที่สนม
เอาขนคิงเจ้าขึ้นลุกเนี่ย
คุณลูกเตะนี่อยู่เดียว
เนาะ
อุ้ยลุกอยู่นี่ตัวเฮ้ย
เอา
ขิงลูกเนี่ย
คิงลุกเลย
ขนคิงลุกวาบวาบโลดนะ
สงสัยเพิ่นได้รับหรือบ่
คนได้รับแล้ว
เพิ่นได้รับเสือเพิ่นดีใจที่นี่เนาะ
เอามาให้คอยว่าเพิ่นฮ้อน
เนาะ
เพิ่นคือสิฮ้อนเฮ็ดจังได๋บ่
ครับ
ครับ ก็
3 ตัวแล้วนะบ่
เวลาใส่บาตรก็อย่าลืม อุทิศให้ด้วยเด้อ
แม่น
เนาะ
อธิษฐานให้เพิ่นเนาะ
อธิษฐานให้เพิ่นเลย
ว่าให้เอาเสือมาให้เราแหละจังซี่เนาะ
ได้เอาเสื้อมาให้แล้วว่างี้เด้อบอก
สาธุสาธุสาธุ
จ้ะเวลากรวดน้ำเนาะ
จ้ะ
ขอให้เจ้ามันหมานอีกเด้อ
โอ้สาธุ
ขอให้เจ้าถืออีกเด้อเพราะว่าเจ้าเป็น
สาธุ
จ้าจ้า
คนเอาเสือมาให้แล้ว
สาธุให้ถืออีก
ให้ถือหลายกว่าเก่า
จ้า
ครับเดี๋ยวไกลๆมือเฮาคอยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงก็ได้เนาะ
ถือทุกคน
ครับ
จ้า
แต่บ่มักบ่ทางที่
ครับผม
บ่ฮู้ยังวะ
อ๋อ
เรา
จะมักตัวใดก็มักเลขธูปบ่
มักตัวใดกับงวดนี้
จ้ามักเลขธูป
มักเลขธูป
เลขทูป
จ้ะ
คือเก่าเก่า
ที่
9
914 นี่บ่
แรกว่าสิซื้อฟังนี่พอมาเห็นเลขธูปมักเลขธูป
มักเลขทูปแทน
จ้ะ
ที่แรกว่าจะมาซื้อฟังที่
จ้ะ
18กับ27นี่นะ
จ้ะที่แรกว่าจะเอาฟังนี่ละไม่เห็นเลขธูปแล้ว
อ๋อ
เอาเลขธูปดีกว่า
เห็น เว้นว่าเลขทูปนี่จุดที่ใดมันได้แค่ตัวเดียวตลอดเลย
จ้ะแต่ว่าเลขธูปงวดนี้มันสวย
แม่น สวยไหม
สวย
914
ใช่
โอ้
จะมักเลขธูป แล้วมักเลขธูปแล้วบ่
มักเลขถูกแล้ววะ
มักเลขธูปก็เลขได้เนี่ย มือมักตัวเดียวบ่
มักตัวเดียวในการเลขธูปตัดเอา
ตัดเอา
ครับอ้าวอ๋อ
914หรือ94เนาะ
จ้ะเก้า
<laughs>
อ๋อ พ่อใหญ่บายบาย
ซื้อบายบาย เจ๊จังหวัดเราซื้อบายบาย
เรามีแต่มือเหลืออันเดียว บัดนี้ชาวบ้านแถวนี้เอิ้นเฒ่าบายบาย
อ๋อ เฒ่า
ระวังเราตาย แต่ชื่อเรามีอยู่ละ มีชื่ออยู่ แต่บ่ฮู้ดอก เราคนในเมือง
บ่ อ๋อ เราคนในเมืองสุรินทร์พุ้นบ่
จ้า
อ๋อ
อ๋อ
ครับ เราซื้อเฒ่าบายบาย
เออ แขนเราเหลือซ้ำนี่ เขาเผาบ่ใหม่ เหลือซ้ำนี่
โอ้
บัดนี้เหลือซ้ำนี่ แล้วมีแหวนอันหนึ่ง เขาก็เอาบ่ได้
แหวนหยัง แหวนทอง
แหวนทอง เอาออกบ่ได้ จนว่าลูกหลานเขาเอาไป เขาอันเฮ็ดบุญนะ จังเอาได้ สมัยแต่กี้ยายจะ เพราะว่าหมู่ยายนี่แหละมาเฝ้ามาเบิ่ง
อ๋อ
ยายอายุ 18 ปี ยายจำได้อยู่ คันว่าพ่อใหญ่นี่คนคิงลุกว่ะ
คิงลุกเลย คน
ยานแต่กี้บ่หายหอบไปตักน้ำ คนย่านจนว่าเป็นปี บ่แม่นเป็นเดือน เราบ่ค่อยหลอกคนดอก เราบ่หลอกซ้ำนะ แต่ว่าคนน่ะหักย่าน เห็นเราตายแล้วก็รถต้นน้ำแหละ
เราเป็นนางใต้ตอนนั้น
เขาส้นกัน รถตำกัน
อ๋อ รถตำกัน อ๋อ
รถมาตำ
รถมาชนกัน
สาธุ สาธุ เฒ่าพ่อใหญ่บายบายเอ้ย ให้
พ่อใหญ่บายบายเด้อนะครับ
ให้ลาภเด้อ เขาสิเฮ็ดหลังคาให้
เขาสิเฮ็ดหลังคาให้
ให้มันได้สามตัวตรงนี้เด้อ สาธุพ่อใหญ่เอ้ย
72 ครับ 72 ฝั่งนี้ยังไม่ออกนะครับ 72
ไม่แน่อาจจะมาอีกก็ได้
72 71 ก็เหมือนกันเนาะ เลขตัวเดียวกัน แล้วก็นี่ก็ 20 207 ตรงนี้น่าจะเป็น 5 เนาะ งั้นก็จะเป็น 507 705 เต็มเลย
มาดูฝั่งนี้ก็ได้ 507 งวดหน้าอาจจะออก 057 ก็ได้ ไม่แน่
แล้วก็ตัดเล่นก็ได้นะ 97 79 20 02 แล้วแต่ใครชอบนะคุณผู้ชมเนาะ แล้วแต่ใครชอบ
เบิ่ง เบิ่งมาเลย
เนาะ ชอบ แต่ฝั่งนี้ ตอนนั้นก็ออกตรงๆ แล้ว 18 กับ 27 เนาะ เรียงกันเลยเหมือนกันเนาะ เนาะ 27 ในเรียงกันเลยนะตอนนั้นเนาะ 18 กับ 27 เรียงกัน แต่ว่าทางนี้ยังไม่ออก ตามดูแล้วเนาะ คุณยายทางนี้เลยยังไม่ออกเนาะ 72 ออกแล้ว แต่ว่าเรือนี่แหละ เออ เรือนี่เลยยังไม่ออกนะคุณผู้ชมอ่ะ เออ เรือพญาครุฑยังไม่ออก โอ้
ไม่แน่อาจจะมางวดหน้า
เนี่ย
งวดที่จะถึง
เอาแค่สี่ตัววิ่งกะ เนี่ย ตัวนี้เข้าแน่นอนนะครับคุณผู้ชม ตามดูแล้วนะฮะ ยายคิดออกมาไหม
มาแล้วเนาะ มาเอาเลย
ตรงกับเลขธูปบ้างไหม แอนฟิว ตรงกับเลขธูปบ้างไหม 9 มาใช่ไหม ในเลขธูป
มาค่ะ
เลขธูปอะไรนะ
914
914 914 1 กับ 7 ตัวเดียวกันเนาะ 97 เลขธูปมา เอา
079 เลขสวยด้วย
โอ้ เลขสวยนะครับ อ่ะ 914 91 กับ 7 ตัวเดียวกัน อาจจะเป็น 79 ก็ได้อ่ะ
ผู้ชม 914 หรือ 614 นะคะ 74 นะคะ
เพิ่นบอกว่าบ่มีเสื้อใส่นะครับ ตอนที่ท่านเสียบ่มีเสื้อใส่เนาะ ก็เลยมีเสื้อ มีถุง เลขเบอร์เสื้อมีเลขหยังเนี่ย ดูหน่อยอ่ะ เปิดดูหน่อยไหม น่าจะ เออ เปิดดูหน่อย เผื่อมีตัวเลขขึ้นให้ ให้โชคให้ลาภก็ได้อ่ะ
914 มีเบอร์ไหม
เบอร์นี่
คอไหม
ในคอมีไหม มีเลขไหม อุ้ย
มีที่ตรงนี้แหละนี่
เลขหยังเนี่ย
902
ฮะ
33
เลขนี้หยัง
90233
902 นี่ 9
เสื้อ
902
90233 ใส่เบิ่ง
อ๋อ ดูชัดๆ
ให้ข่อยเบิ่งนำแน่
เจ้าก็ถือกล้องลายกัน
902
90233 เห็นเลขไหม
เห็น
นั่นแหละ 9 มี 0 อยู่ในนั้นเห็นไหมนะ ในหลักกิโลอ่ะ
90
79
2079 เห็นไหมนะ หลักกิโล
902 อะ
โอ้ นั่นแหละฮะ เห็นไหม หลักกิโล อ่ะ
แน่ ข่อยเบิ่งอีกแน่ๆ หน่อยหนึ่ง นี่
90233
90233 อ่ะ ขอดูชัดๆ หน่อยอ่ะ
33 เลขที่เสื้อเนาะ
เลขคอเสื้อ
เลขคอเสื้อ
ที่นำมาถวาย เลขคอเสื้อที่
เลขคอเสื้อที่นำมาถวาย 90233
90233 แล้วก็มาตรงกับเลขนี้นะฮะ 902 แต่จะมาเปลี่ยนแค่ 33 เนาะ อันนี้ 902 เอา เห็นไหม มันตรงโมโจเลยนะฮะ 90233 มีปากกาจดไว้ไหมครับนี่ ขอปากกาจดหน่อยจ้ะ 902 แต่เป็น 33 นะครับ
อันไหน 102
มี 102 ด้วยบ่
มี ตรงนี้มี
มัน 102
จดไว้หน่อยฮะ อ่ะ ผู้ชมนะครับนะ เป็นแนวทางเนาะ 902 กับ 33 เนาะ อ่ะครับ
ทางนี้ไม่มีเนาะ
ไม่มี
มีแต่ตรงคอเสื้อ
มีแต่ตรงคอเสื้อ พับให้เราหน่อย
เจ้าของผู้ซื้อเสื้อมาก็ไม่ได้ดูตัวเลขอะเนาะ
ไม่ดูตัวเลขเนาะ
ไซส์ XL ด้วย
ไม่รู้
ตัวเลขนะคะ
ไม่รู้
นะครับ เลขคอเสื้อ 902 กับ 33 เด้อครับคุณผู้ชมนะครับ เลขคอเสื้อ 902 กับ 33 นะครับ แล้วก็ เลขนี้จะไปตรงกับเลขที่หลักกิโลที่ยังไม่ออกนะครับคุณผู้ชม เลขไปตรงกับหลักกิโลที่เลขยังไม่ออกก็คือ เดี๋ยวแอดก็ไปส่องให้ FC ได้ชมนิดนึงเนาะ นี่ครับตัวนี้นะคุณผู้ชม
914
แล้วก็
เลขธูป 914
นะครับ เห็นไหมครับ
เห็น เห็น
นะ เห็นไหมครับ จะมีเลข 9 เลข 0 เลข 2 นะครับ อยู่ในคอเสื้อเนาะ 902 กับ 33 นะ ตัดออก 33 ก็ได้ครับ ก็จะมี 902 นะครับ 3 ตัวที่ยังไม่ออกเด้อนะครับ เอาให้เล่นตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็เลขธูปเสี่ยงทาย 914 นะครับ ธูปเสี่ยงทาย 914 นะครับคุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับ เห็น
เดี๋ยวผมถามเจ้าของเสื้อก่อนได้ตัวไหนเนี่ย
ครับ
ได้ตัวไหนเนี่ย
มักตัวไหนเนี่ย มันมีเลขมาแล้วเมื่อกี้ในคอเสื้อเนี่ย ไม่ได้ดูเลยใช่ไหม
เดี๋ยวถาม
ไม่ได้ดูเลยนะ
จนเรามา
ตอนถือมาไม่ได้ดูเลย
ไม่ดูเลย
เจ้าของเสื้อที่
เพิ่งมาดูนี่แหละเนี่ย
เลขอย่างเนาะ
ดูได้ไหม
เลขอีหยังเนาะ เอาลุ้นด้วยกัน ลุ้นด้วยกัน ลุ้น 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 เรามาลุ้นเลขคอเสื้อนะ
90233
90233 เอา
90233
90233
90233
จ้า
902 ไปตรงกับหลักกิโลที่ยังไม่ออกเด้อ 3 ตัว 902 ยังไม่ออก
02
จ้า โชคดีเด้อจ้า
นี่มันจะมีตัวนี้
ขอให้มันหมานรวยๆ เด้อ
ไหน
102
102 ด้วยใช่ไหม
โอ้ย ทำไมมองเห็น เนี่ยเหรอ
จ้า
ค่ะ มันจะมี 102
102 มาด้วยใช่ไหม 102
102
102 กับ 90233 ไม่แน่อาจจะมา 02 ก็ได้ 7 กับ 1 ก็ตัวเดียวกัน
เอา 02 นี่นะยังอยู่นะฮะเนี่ย
207
นี่นะครับ
201 7 กับ 1 ตัวเดียวกันหรือว่า
102 ใช่ไหม
ค่ะ
เออ
คอเสื้อ
102 102 โอ้ ตรงเป๊ะเลย
ค่ะ
7 กับ 1 ตัวเดียวกัน
พับหรือว่าใส่ให้
ยะ มาดูทางนี้ คุณพี่มาดู ดูคอเสื้อกับตัวนี้เหมือนกันไหมเนี่ย ที่ยังไม่ออกเนี่ย 102 ใช่ไหม 1 กับ 7 ตัวเดียวกันใช่ไหม 102 ใช่ไหมยาย ไม่ใช่พี่ครับ 102 ใช่ไหม อันนี้มีอะไรนะ 9 9 เลยนะ
0233
902 9
33
จ้ะ 9 ใช่ไหม 02
เออ
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ไม่มี 3 ตัวเดียว
ตัวไม่มี 3 ตัวเดียว งั้นก็หมดแหละ
อือฮึ
เนี่ย เลขตรงกันเป๊ะเลย 102 ก็ใช่ใช่ไหม 1 กับ 7 ตัวเดียวกัน ใช่ไหม 102
เออ
ใช่ไหม เลขตรงเหมือนกันไหม เหมือน
902 209
ตัวเดียวกันกับเสื้อ คอเสื้อไหม
ตัดซื้อเอาก็ได้
กลับเดียวกัน
ตัดเอา 902
7 กับ 1 ตัวเดียวกันเนาะ <laughs> โอเคครับ เอา นี่ใช่ไหม นะ จดไปแล้ว เอา
ตา ทำไงเนี่ย
เอาพับใส่ ก็ใส่เลย
ใส่ยังไง
เอาใส่เราเลยก็ได้ สวมใส่เลยก็ได้ เออ ใช่ ใช่ ใครมาก็เปิดตัวเลขเอา เออ แม่น แม่น ใส่โลด
คนเขาไม่เห็นเลข
ก็ไม่เป็นไร
มาดูเขาก็
เขามาดูเขาก็เปิดเอาเนาะ เออ ใช่ ใช่ เปิดใส่โลด
มันจะไอ้นี่ทางหลวงเขาหรือเปล่า
เออ เออ สวมแค่นิดหนึ่งได้ไหม
มันจะไอ้นี่ทางหลวง
เออ ใช่ ใช่ครับ มองหลักกิโลไม่ได้เนาะ ถ้าสวมนิดหนึ่งได้ไหม สวมอย่าให้เยอะ
ต้องสวมหรอก
เออ เออ พับไปก็ได้ แต่มันลมมาก็ตกหาย
ใส่ถุงยังไง
อ๋อ
ใส่ถุงไว้นะ
เออ ใส่ถุงแล้วก็มัดไว้ก็ได้
เหน็บไว้ข้างๆ นี่
นั่นก็ได้ เพราะว่าเป็นของ ยังว่าเลย มัด นางน้อยมัดให้เราหน่อย เออ เอาตัวนี้แหละ เลขยังไม่ออก เอา ยกมือไหว้ขอหน่อย ให้ออกตัวไหน
ให้ออกอันนี้แหละเนาะ
มัด
งวดหน้าขอให้ออก 904 นะคะ
904 914
นี่ไง เอา 914
914 โอ้ อะไรนะเมื่อกี้นะว่าอะไรนะ เก้า
อธิษฐานใหม่ให้แน่ อธิษฐานใหม่แน่ ขอให้ออกอีหยังก่อน
904
งวดหน้าขอให้ออก 914
อันก่อนเรียกอะไรนะ อันก่อนบอกว่าอะไรนะ
ไหน
อันเมื่อกี้เนี่ย
พูดไปเองอะ
พูดไปเองอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยนะ
904
เอ้า <laughs> ต้องใส่ 904 วะนี่
ไม่รู้
มันไม่ออก 04 ซะละบ่
โอ้ยเนาะ
04 ซะละทีนี้
เพิ่นพาพูดบ่วะ
เออ หนูหันมั่งสิ จังไดล่ะ หนูบอกไปแล้วแม่
ก็ไปแล้วนะ สิออกบ่นั่นน่ะ
ซื้อเผื่อเด้อ
เออ ซื้อเผื่อนั่นบ่
เอาสองโตเลยกะสั่นเนาะ เอา 914 กับ 904 ล่ะ ซื้อขึ้นซื้อลง
อ่ะ โอเคครับผม รวยๆ เด้อ สาธุ สาธุครับผม อ่ะ นี่ครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ตัวเลขเราก็ได้แล้วนะ อ่ะ ตัวนี้แหละนะครับ ตัวเลขที่ นะ ขอดูแบบชัดๆ เนาะ เขียนต้องหาปากกาเมจิมาเขียนเนาะ ไม่ค่อยชัดเลยนะครับ ก็ตัวเลขก็มี 902 นะครับ แล้วก็ 102 นะครับ ตรงเลขที่ยังไม่ออกหลักกิโลนะครับ จุดธูปก็ได้ 914 นะครับ แล้วก็ 233 นะครับ เลขเสื้อนะครับ 33 นะครับ อ่ะ ตัวเลขมีประมาณนี้เด้อคุณผู้ชมนะครับ แต่เมื่อกี้นี้ว่า 902 <laughs> พูดเองว่า 902 เลขให้ออกนะครับ อธิษฐานผู้ที่ซื้อเสื้อให้นะครับ ท่านบอกว่าอธิษฐานให้ออกเลขออก 902 กับ 914 อ่ะ เฮงๆ รวยๆ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม